หวานไม่แคร์คนโสดแดนวรเวชอวยพรวันเกิดภรรยาแพตตี้อังสุมาลินพร้อมโพสต์ภาพคู่สุดโรแมนติก คอมเมนต์สนั่นไอจีเป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่มักจะออกโชว์ความหวานอวดแฟนๆอยู่เสมอสำหรับคู่ของแดนวรเวช และสาวแพตตี้อังสมาลินโดยทั้งคู่เพิ่งจะเข้าประตูวิวาห์และใช้ชีวิตคู่สามีภรรยาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาและถึงแม้ว่าแดนแพตตี้จะคบกันมานานแสนนานแต่ความรักที่ทั้งสองมีให้แก่กันก็ไม่เคยลดลงเลยแม้แต่น้อย และใครที่ได้ติดตามแดนแพตตี้จะเห็นว่าทั้งคู่จะเติมความหวานให้กันอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการควงคู่ไปท่องเที่ยวฮันนีมูน ลงภาพบอกรักอยู่ตลอดเวลา ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันครบรอบวันเกิดของสาวแพตตี้อังสุมาลิน ทางด้านสามีสุดที่รักก็ไม่พลาดโพสต์ภาพคู่สุดหวานพร้อมอวยพรวันเกิดฝ่ายหญิงสุดโรแมนติกว่า จะกลางคืนกลางวันเราก็จะอยู่ข้างกันตลอดไป สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รัก ด้านแฟนคลับก็เข้ามาอวยพรวันเกิด พร้อมกับแซวมากมายอาทิสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะน้องผู้น่ารัก ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยเฮงงานปังๆ ภาพโรแมนติกมากๆ หวานเจี๊ยบแบบ ต้องใช้เซรั่มกี่ขวดคะ ถึงจะหน้าใสมัดใจพี่แดนแบบแพตตี้บ้าง หวานเจี๊ยบแบบ แงน่ารักมากๆ ค่าสุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องแพตตี้ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ตัดเน็ตชั้นที Happy Birthday to อังกุงมีความสุขมากๆนะคะ จุลภาค ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงสุขสมดังปรารถนานะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องแพทโรแมนติกจัง